เช้าวันจันทร์ที่แปด
ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงครึ่ง
ที่สวนทิวลิป Keukenhof ประมาณห้าโมงเช้าที่เราได้อาหารมาจากแมคโดนัลด์เมื่อสักครู่นี้
เรามาที่สวนทิวลิป เวลาอยู่ที่นี่ประมาณสามชั่วโมงกว่าบ่ายสามโมงเป็นเวลานัดกัน
นะ คณะของพวกเราก็จะใช้เวลาอยู่ตรงนี้สวนทิวลิปประมาณสักสามชั่วโมงอันนี้ก็ผ่านประตูเข้ามาสู่บริเวณภายใน บริเวณนี้อาจจะเรียกว่าเป็นจุดนัดพบก็ได้นะมีลานดนตรีเล่นให้ได้ยินได้ฟังอยู่ตรงนี้ เนื่องจากพวกเราก็เริ่มมีความคุ้นเคยในการท่องเที่ยวแล้ว <laughs> ฉะนั้นเข้าชมที่นี่ก็เริ่มแยกกลุ่มแล้วแต่ใครชอบจะไปชมอะไรที่ไหนก่อนก็ได้นะฮะหรือใครชอบกลุ่มไหนก็ไปด้วยกัน เพราะทั้งหมดนั้นก็มีแผนที่แผนผังให้ชมอยู่พร้อมสรรพ บรรยากาศโดยทั่วไปที่เราสังเกตดูนะบริเวณสวนทิวลิป ที่เป็นสวนก็ยังดูแห้งแล้งเพราะอยู่ในช่วงตอนปลายของฤดูใบไม้ร่วงอยู่ ทิวลิปต่างๆก็กำลังปลูกโตขึ้นมานิดๆหน่อยๆยังไม่บานสะพรั่งเหมือนที่เราเคยเห็นใน ภาพต่างๆหรือที่จินตนาการไว้ รวมถึงต้นไม้ขนาดใหญ่โตแต่ก่อนเราก็เคยเห็นภาพ ค่อนข้างจะดูเขียวชอุ่มสดชื่นฮะตอนนี้ก็ยังไม่มีใบยังร่วงโรยเหลือแต่กิ่งก้าน บรรยากาศจึงดูเหี่ยวแห้งไปนิดนึงนะแต่อย่างไรก็ตามก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมกันเยอะอยู่เช่นเดิม พวกเราก็พยายามหาทิศทางจะไปทางไหนกันดีดูอะไรก่อน มองไปทางไหนก็คงจะ แล้วแต่มีแรงดึงดูดนะอยู่ที่กลุ่มดอกไม้ที่สวยงาม
นะโบกไม้โบกมือมาหน่อย
ช่วงสายๆใกล้เที่ยง <laughs> นักท่องเที่ยวก็กำลังเข้ามากันมากมายนะพวกเราก็สนุกสนานมีความสุข
อ่ายังไป
ยกไม้ยกมือกันฮัลโหลกันอุตลุด
ครับครับ เดี๋ยว
นะ บางท่านก็ควักกล้องออกมาถ่ายรูปถึงแม้มันจะยังไม่สะพรั่งมากนักแต่ก็ยังท้าทายเลนอยู่ บรรยากาศก็เย็นพอประมาณอยู่คงจะอยู่ประมาณสัก ห้าหก องศา พวกเราส่วนใหญ่กลุ่มอุบลด้วยกันหกคนก็มักจะไม่ทิ้งกลุ่มนะส่วนกลุ่มจากที่อื่นท่านก็แยกกลุ่มกันไปตามความ สะดวกสบาย ถ่ายรูปไปชมทิวลิปไป ก็สุดแท้แต่เพราะเวลาเรามีมากมายพอสมควร ที่ใดมีสีสันแดงๆเขียวๆก็ ปรีเข้าไปตรงนั้นไปก่อน บางจุดบางมุมในบริเวณสวนนี้ก็จะมีอะไรท้าทายให้นักท่องเที่ยวได้ สนใจได้ถ่ายรูปเช่นมีรองเท้าขนาดใหญ่มาวางไว้ก็ไปสวมรองเท้าถ่ายรูปกันอันนั้น ตามสวนสาธารณะหรือย่านสแควร์จัตุรัสกลางเมืองทางยุโรปเราสังเกตเห็นว่าเขาจะมีเอาเอางานศิลปะประติมากรรมมาจัดตกแต่งเอาไว้นะให้ดูสวยงาม นักท่องเที่ยวเห็นก็จะให้ความสนใจเช่นอาจจะเป็นรูปของ จักรพรรดิเป็นรูปของนักรบตลอดทั้งสิ่งต่างๆที่มีตำนานของแต่ละเมืองเขาก็จะสร้างเป็นประติมากรรมเอาไว้ เช่นเดียวกับที่สวนทิวลิปตรงนี้ก็จะมีงานประติมากรรมแปลกๆเอามาตั้งไว้ให้นักท่องเที่ยวได้นอกจากจะชมทิวลิปแล้วก็ยังจะได้ถ่ายรูป <laughs> กับงานศิลปะ แปลกหูแปลกตาเพลิดเพลินไปอีกอย่างหนึ่ง